ศึกเดือดที่หลายคนรอคอยมาถึงแล้ววอลเลย์บอลชายชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า เปิดฉากอย่างยิ่งใหญ่ในกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ โดยปีนี้ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ที่ฟิลิปปินส์ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันรายการระดับโลกเป็นครั้งแรกเลยทีเดียว การแข่งขันครั้งนี้รวบรวมสุดยอดทีมวอลเลย์บอลชายจากทั่วโลกถึง สามสิบสอง ชาติ ซึ่งจะขับเคี่ยวกันเพื่อคว้าตำแหน่งแชมป์โลกที่ทุกคนใฝ่ฝัน โดยจัดในสองสนามหลักได้แก่ Smart Araneta Coliseum และ เอส เอ็ม Mall of Asia Arena ซึ่งทั้งสองแห่งนั้นตั้งอยู่ใจกลางกรุงมะนิลาเมืองหลวงของฟิลิปปินส์ระยะเวลาการแข่งขันยาวนานตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด กันยายน รวมแมตช์ทั้งหมดถึง หกสิบหก แมตช์ นี่คือเทศกาลที่แฟนวอลเลย์บอลไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง แต่ที่น่าตื่นเต้นที่สุดอยู่ที่วันแรกของรายการวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะมีเพียงแมตช์เดียวเท่านั้น และเป็นคู่สำคัญอย่างทีมชาติฟิลิปปินส์ซึ่งได้สิทธิ์ลงสนามในฐานะเจ้าภาพพบกับทีมชาติตูนิเซีย นี่เป็นครั้งแรกที่ฟิลิปปินส์ได้เข้าร่วมวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์โลก พวกเขาจะได้รับพลังเชียร์ในบ้านอย่างล้นหลาม โดยทีมฟิลิปปินส์อยู่ลำดับที่ แปดสิบสอง ของโลกนำโดยกัปตันทีมมากประสบการณ์มาร์ค เอสเปโจ พร้อมขุนพลสำคัญเช่นไบรอัน บากูนัส และคิมาลาบูงาภายใต้การกำกับดูแลของโค้ชชาวอิตาลีชื่อดังอย่างอังโกลิโน ฟริโกนีที่เพิ่งเข้ารับตำแหน่งหมาดๆในปี สองพันยี่สิบสี่ ขณะที่ทีมชาติตูนิเซียก็ไม่น้อยหน้าพวกเขาติดอันดับในการแข่งขันตามจัดอันดับโลกของ เอฟ ไอ วี บี และนี่ถือเป็นการขึ้นสังเวียนชิงแชมป์โลกครั้งที่ สิบสอง แล้วของตูนิเซียแถมยังติดต่อกันถึง เจ็ด ครั้งลงสนามด้วยโค้ชชาวอิตาลีผู้เก่งกล้าคามิโล ปลาซีพร้อมผู้เล่นเด่นหลายรายอาทิฮัมซา นักกาในตำแหน่งบีหลังคาเลตเบนสลิเมเน่มือเซตอีเลียสการามัสลีผู้เล่นหัวเสาและนักบอลเร็วอเมดกาดีกับเซลิมเอมบาเรกิปัจจุบันทีมตูนิเซียครองอันดับ สี่สิบสาม ของโลก หากคุณอยากติดตามแมตช์เปิดสนามอันเร้าใจนี้วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปด นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทยเปิดสนามในสายเอรอบแบ่งกลุ่มณกรุงมะนิลา สำหรับแฟนวอลเลย์บอลที่รอรับชมถ่ายทอดสด สามารถติดตามการแข่งขันทุกแมตช์ได้ผ่านแพลตฟอร์ม VBTV ซึ่งเปิดให้เลือกชมแบบรายเดือนหรือรายปีสะดวกสุดๆ ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลก ยังมีสิ่งที่ผู้ชมหลายคนอาจมองข้าม รอบแบ่งกลุ่มจะจัดต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ สิบสองถึงสิบแปด กันยายน โดยจะคัดเอาสองทีมอันดับแรกแต่ละสายเข้าสู่รอบน็อกเอาท์อะไรจะเกิดขึ้นบ้างในศึกนี้ ฟิลิปปินส์จะสร้างเซอร์ไพรส์หรือไม่ ตูนิเซียจะสร้างผลงานดีที่สุดอีกครั้งไหม หรือคุณคิดว่าระบบจัดอันดับโลกกับสิทธิเจ้าภาพมีความยุติธรรมเพียงพอแล้วหรือยัง และนี่แหละคือจุดที่หลายคนอาจเห็นต่าง การบริหารสิทธิเจ้าภาพการจัดอันดับหรือการกระจายโอกาสสำหรับทีมเล็กๆคุณคิดเห็นอย่างไรมาร่วมแสดงความเห็นในคอมเมนต์ได้เลยคุณเชียร์ใครหรือคาดหวังอะไรกับศึกวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์โลกครั้งนี้